อ่ะไป
เหมือนเดิมครับอ้าว ไป
เดี๋ยวเราอันนี้เป็นเหมือนตั๋วนะ ตั๋วเป็นเหมือนตั๋ว
ใช่ Greater Tokyo Pass
ใช่ ใช้ได้ห้าวัน
ใช่ครับ
เวลาห้าวัน
หกพันห้าร้อยเยนคุ้มมาก
โคตรคุ้มใช้เลยไม่ได้ไม่ได้ทั่วเลย ก็อันนี้เราก็เดี๋ยวเราให้เจ้าหน้าที่เขาดู
ใช่
แค่นี้เอง ฮัลโหลฮัลโหลคุณกำลังอยู่กับช่อง Go with ลุงนะครับ คลิปนี้ลุงจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้าบัตร Greater Tokyo Pass กันนะครับ Greater Tokyo Pass เป็นพาสบุฟเฟ่สุดคุ้มที่คนไม่ค่อยพูดถึงกันนะครับ เป็นพาสที่สะดวกและคุ้มค่าที่สุดสำหรับคนที่ต้องการเที่ยวแค่ใน Tokyo และละแวก Tokyo นะครับ พาสนี้สามารถนั่งรถไฟได้ครอบคลุมเกือบทุกสายใน Tokyo และจังหวัดข้างเคียงทั้งหมดได้ถึง สิบสาม บริษัทมากกว่า เจ็ดสิบ สายรถไฟเลยนะครับ ขึ้นรถไฟกันแบบฉ่ำโบ๊ะโต๊ะจีนกันไปเลยนะครับ
Welcome, this is your life now. The wasteland where we all take a bow. The sun glows.
Greater Tokyo Pass ราคาสำหรับผู้ใหญ่จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เยน และสำหรับเด็กอายุ หกถึงสิบเอ็ด ปีจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ เยนนะครับ เด็กที่อายุไม่ถึง หก ขวบสามารถขึ้นได้ฟรีนะครับ และเด็กที่อายุ สิบสอง ขวบขึ้นไปจะคิดเป็นเรทราคาผู้ใหญ่ครับ Greater Tokyo Pass สามารถใช้งานได้ ห้า วัน นับตั้งแต่วันที่กดใช้งานพาสนี้นะครับ โดยพาสจะนับเป็นวัน ไม่ได้นับเป็นชั่วโมงนะครับ จะเริ่มนับตั้งแต่ตีสามไปจนถึงตีสองห้าสิบเก้าของอีกวันหนึ่งนะครับ นับเป็นหนึ่งวันครับ เช่นถ้าเรากดเริ่มใช้งานพาสวันแรกในวันที่หนึ่งเวลาเก้าโมง พาสจะหมดอายุในวันที่หกเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีนะครับ ถ้าตีสามปุ๊บก็จะออกจากสถานีไม่ได้แล้วนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเราขึ้นรถไฟเที่ยวสุดท้ายของวันที่ห้าแล้วให้รีบออกจากสถานีทันทีครับ หรือถ้าเรากดใช้งานครั้งแรกเวลาเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งพอถึงเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีของวันที่สองก็นับเป็นหนึ่งวันนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการซื้อ Greater Tokyo Pass กันนะครับ เริ่มจากเข้าไปที่เว็บไซต์ greater tokyo pass dot jp นะครับ กดเลือกภาษาอังกฤษ แล้วคลิกไปที่ Click here to purchase นะครับ เลื่อนลงมาแล้วใส่จำนวนคนที่จะซื้อพาสครับ สามารถซื้อพร้อมกันทั้งผู้ใหญ่และเด็กสูงสุดได้ถึง แปด คนต่อ หนึ่ง เครื่องนะครับ ใส่จำนวนคนเสร็จแล้วก็กด Check Out ครับ แล้วก็กดเลือกลงทะเบียน Account ครับ ลุงเลือกลงทะเบียนผ่านอีเมลนะครับ ใส่อีเมลที่ติดต่อได้ของเรานะครับ เสร็จแล้วกด next ครับ เสร็จแล้วก็ตั้ง password ครับ แล้วก็กด sign in ครับ ก็จะเข้ามาที่หน้า Booking Info จะเห็นรายละเอียดของพาสที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ ใส่นามสกุลและชื่อเป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วกด Enter Payment Info ครับ แล้วจะเข้ามาที่หน้า Payment Amount ครับ สามารถใช้บัตรเครดิตหรือบัตร Travel Card จ่ายก็ได้นะครับ ใส่หมายเลขบัตรเครดิตหรือบัตร Travel Card ครับ ใส่เดือนและปีที่หมดอายุ และใส่เลข สาม ตัวด้านหลังบัตรครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาติ๊กถูกนะครับ แล้วกด Confirm Your Payment ครับ กด Confirm แล้วใส่ โอ ที พี ที่ได้รับจาก เอส เอ็ม เอส ที่ธนาคารส่งให้นะครับ เสร็จแล้วกด View Booking Info ก็จะเห็นรายละเอียดของพาสทั้งหมดครับ แล้วเราก็มากดดูครับว่าเราได้พาสจริงไหม แล้วหน้าตาพาสเป็นยังไง ให้คลิกไปที่ Use the e-ticket นะครับ แล้วกดไปที่ Ticket ตรงนี้ครับ ทีนี้เราก็จะเห็นหน้าตาเจ้า Greater Tokyo Pass แล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่เริ่มใช้งานอย่าเพิ่งกด use นะครับ อันนี้สำคัญครับ Greater Tokyo Pass นี้มีขายแค่ในออนไลน์เท่านั้นครับ สามารถซื้อล่วงหน้าก่อนเปิดใช้งานจริงได้ เก้าสิบ วันครับ ลุงแนะนำว่าให้ซื้อล่วงหน้าตั้งแต่อยู่ที่ไทยเลยครับ หากไปซื้อที่ญี่ปุ่นแล้วรอรับ โอ ที พี อาจจะไม่ได้ โอ ที พี นะครับ ก็จะวุ่นวายเลยครับ หรือซื้อผ่านคลุกก็ได้นะครับ สามารถใช้โค้ดส่วนลด Go with ลุง เค แอล เค พิมพ์ติดกันนะครับ พิมพ์ลงในช่องส่วนลดได้สำหรับลูกค้าใหม่จะลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ และลูกค้าปัจจุบันจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อตั๋วหรือซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ รหัสนี้จะใช้ได้ถึง หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ทีนี้มาดูวิธีเปิดใช้งานกันครับ ให้เปิดใช้งานในวันที่เราจะเริ่มใช้งานครั้งแรกครับ เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่เว็บ greater tokyo pass dot jp นะครับ กดเลือกภาษาอังกฤษ แล้วคลิกไปที่ click here to purchase แล้วคลิกไปที่รูปคนด้านบนขวามือตรงนี้ครับ กด Booking Info นะครับ กด Show Detail ครับ กด Use e-ticket ครับ สำหรับคนที่ซื้อผ่านคอมแล้วมาเปิดใช้งานในมือถือครั้งแรก สามารถกดลิงก์ได้จากในอีเมลเลยนะครับ และซื้อผ่านคลุกให้กดลิงก์จากในคลุกได้เลยครับ แต่คนที่ซื้อผ่านคอมและซื้อผ่านคลุกนะครับ จะต้องยืนยัน password ผ่านอีเมลแบบนี้ก่อนนะครับ กด Send One Time เพื่อยืนยัน password ครับ ใส่ตัวเลขที่เขาส่งให้ในอีเมลของเราที่เราลงทะเบียนไว้ตอนซื้อนะครับ เช็คให้ดีๆด้วยนะครับว่าอีเมลที่เราลงทะเบียนไว้สามารถเปิดในมือถือที่เราจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แล้วกด Confirm ครับ เปิดใช้งานครั้งแรกกดไปที่ Ticket ตรงนี้ครับ จากนั้นกด Use ครับ แล้วกด Confirm อีกทีครับ แล้วเราก็แค่โชว์หน้าจอนี้ให้เจ้าหน้าที่ดูได้เลยครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อ ticket กี่ใบ และไปกี่คนก็ตาม เราโชว์หน้าจอให้เจ้าหน้าที่ดูแค่เครื่องเดียวพอครับ capture หน้าจอเก็บไว้ไม่ได้นะครับ ต้องเปิดเป็นแบบออนไลน์ ให้เจ้าหน้าที่ดูทุกครั้งนะครับ เตรียมแบตสำรองกันไว้ด้วยนะครับ กันแบตมือถือเราหมดนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจเช็คดูว่าใน ticket เนี่ยสำหรับกี่คน วันที่ใช้ ticket ปัจจุบันวันที่เท่าไหร่ เริ่มใช้มาตั้งแต่วันไหน และจะหมดอายุวันไหนนะครับ เวลาจะ run ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับวิธีใช้งานก็ง่ายๆครับ เดินไปที่ gate ทางเข้าที่มีเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูครับ แค่นี้ก็เข้า gate ได้ง่ายๆเลยครับ อ้อ แล้วทางเข้าทางออกบางสถานีบางจุดจะไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ แต่จะมีอินเตอร์คอมนะครับ อยู่บริเวณ gate ทางเข้าหรือออกนะครับ ให้เรากดปุ่มแล้วพูดว่า I have Greater Tokyo Pass หรือ すみません Greater Tokyo Pass あります นะครับ แล้วยืนรอสักครู่ก็จะมีเจ้าหน้าที่เดินมาหาเรานะครับ ก็ยื่นโทรศัพท์ให้เขาดูเลยครับแล้วก็เจ้าหน้าที่บางคนก็จะไม่คุ้นกับ Greater Tokyo Pass นะครับ เขาก็จะไล่ดูว่ามีชื่อของบริษัทเขาอยู่ใน ticket ไหมนะครับ อันนี้ลุงก็เจอในเหตุการณ์จริงนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเจ้า Greater Tokyo Pass สามารถไปเที่ยวที่ไหนและขึ้นรถไฟอะไรได้บ้างนะครับ มาเริ่มที่รถไฟของ Tokyo เมโทรก่อนเลยครับรถไฟของ Tokyo เมโทรมีทั้งหมด เก้า สายก็คือสาย M มารุโนะอุชิไลน์ สาย G กินซ่าไลน์ สาย H ฮิบิยะไลน์ สาย T โทไซไลน์ สาย C ชิโยดะไลน์ สาย Y ยูรากุโชไลน์ สาย Z ฮันโซมอนไลน์ สาย N นัมโบกุไลน์ และสาย F ฟุกุโตชินไลน์นะครับ
ใช่
สามารถขึ้นรถไฟและรถรางของโทเอะได้ทั้งหมด หก สายก็คือ สาย A อาซากุสะไลน์ สาย I มิตะไลน์ สาย S ชินจูกุไลน์ สาย E โอเอโดะไลน์ รถรางสาย Tokyo ซากุระแทรม หรือสายเทนโดอาราคาวะไลน์ รถรางสายนิปโปริโทเนริไลน์ และยังสามารถใช้ขึ้นรถบัสของโทเอะได้อีกด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปเราไปโอไดบะกัน
ใช่
สามารถขึ้นรถไฟสายยูริกะโมเมะไลน์ที่วิ่งจากสถานีชิมบาชิไปโอไดบะ และไปสุดที่สถานีโทโยสุ สายยูริกะโมเมะนี้ตอนที่ลุงโชว์พาสให้เจ้าหน้าที่ดู เขาก็ให้ยูริกะโมเมะ one day pass มาคนละใบเลยนะครับ เพื่อใช้ผ่านเข้าออก gate ได้เลยครับ
อ๋อโอเค
โอเค thank you.
อ๋อเขาจะให้บัตรนี้มา โอเค
สามารถขึ้นรถไฟของเคเซได้ แปด สายคือสาย เค เอส เค เซ Sky Access Line จากสนามบินนาริตะวิ่งไปที่สถานีเคเซอุเอโนะหรือ Sky Access Line สายที่วิ่งไปทาง Tokyo สกายทรีนะครับ และเปลี่ยนชื่อสายเป็นสาย A อาซากุสะ Line วิ่งต่อไปที่สถานีอาซากุสะไปสถานีเซนกากุจิ แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นสาย เค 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 คิว Airport Line และวิ่งไปสุดที่สนามบินฮาเนดะครับ รถไฟสาย เค เอส เค ซี Main Line ที่วิ่งจากสนามบินนาริตะไปสถานีนาริตะ ไปสถานี เคเซ ฟูนาบาชิ แล้วไปสุดที่สถานี เคเซ อุเอโนะครับ หรือสายที่วิ่งไปทาง Tokyo สกายทรีนะครับ และวิ่งไปสุดที่สนามบินฮาเนดะครับ รถไฟสาย เค เอส เค ซี Line ที่วิ่งจากสถานี เคเซ อุเอโนะ ไปสถานี เคเซ ซึดะนุมะ แล้วเปลี่ยนชื่อสายเป็น เค เอส เค ซี ชิบะไลน์ วิ่งต่อไปที่สถานี เคเซ ชิบะ แล้วไปที่สถานีชิบะชูโอ แล้วเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นสาย เคเซ ชิฮาระไลน์ แล้ววิ่งไปสุดที่สถานีชิฮาระไดครับ รถไฟสาย เค เอส เค ซี คานะมาชิไลน์ ที่วิ่งจากสถานี เคเซ ทากะซาโกะ ไปสุดที่สถานีคานะมาชินะครับ รถไฟสาย เอช เอส โฮคุโชไลน์ ที่วิ่งจากสถานี เคเซ ทากะซาโกะ ไปสุดที่สถานีฮิมบะนิฮมอิไดนะครับ รถไฟสาย เค เอส เค ซี ฮิกาชินาริตะไลน์ ที่วิ่งจากสถานี เคเซ นาริตะ นั่งไปสุดได้แค่สถานีฮิกาชินาริตะนะครับ
ไป ไปเลย
และยังสามารถขึ้นรถไฟของ เค คิว ที่เปลี่ยนชื่อและวิ่งต่อจากสาย A อาซากุสะไลน์ที่สถานีเซนกากุจิ ไม่ว่าจะเป็นสาย เค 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 คิว Airport Line นะครับ แล้ววิ่งไปที่สนามบินฮาเนดะนะครับ สายที่เปลี่ยนชื่อเป็น เค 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 คิว Main Line ที่วิ่งต่อไปที่โยโกฮาม่าและไปสุดที่สถานีอุรางะนะครับ สามารถขึ้นรถไฟสาย เค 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 คิว คุริฮามะไลน์ที่วิ่งจากสถานีโฮริโนะอุชิไปที่สถานีมิซากิอุชินะครับ รถไฟสาย เค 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 คิว ซูชิไลน์ที่วิ่งจากสถานีคานาซาวะฮักเคไปสถานีซูชิฮายามะนะครับ สาย เค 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 คิว ไดชิไลน์ที่วิ่งจากสถานี เค คิว คาวาซากิวิ่งต่อไปที่สถานีคาวาซากิไดชิ
ใช่ค่ะ เราก็จะไปโอดาคิว
สามารถขึ้นรถไฟของ โอดาคิว ได้สามสายคือสาย โอ เอช โอดาคิว ไลน์ นะครับ ที่วิ่งจากสถานีชินจูกุไปสถานีซากามิโอโนะ แล้วเปลี่ยนชื่อสายเป็น โอ เอช โอดาคิว โอดาวาระไลน์ ไปสุดที่สถานีโอดาวาระนะครับ คนที่จะไปดูซากุระมัตสึดะให้ขึ้นสายนี้นะครับ แล้วลงที่สถานีชินมัตสึดะนะครับ จากนั้นเดินไปขึ้นบัสที่หน้าสถานี เจ อาร์ มัตสึดะครับ ค่ารถบัสจะอยู่ที่คนละ สองร้อย เยนนะครับต่อไปรถไฟสาย โอ อี โอดาคิว เอโนะชิมะไลน์นะครับ ที่เปลี่ยนชื่อจากสาย โอดาคิว วิ่งจากสถานีซากามิโอโนะไปสุดที่สถานีคาตาเซเอโนะชิมะ สายนี้จะไปที่คามากุระได้นะครับ แต่ต้องไปซื้อพาสสำหรับรถราง เอโนเดน one day pass ราคา แปดร้อย เยนเพิ่มเอาเองนะครับต่อไปรถไฟสาย โอ ที โอดาคิว ทามะไลน์นะครับ ที่เปลี่ยนชื่อจากสาย โอดาคิว จะวิ่งจากสถานีชินยูริกะโอกะ ไปสุดที่สถานีคาระคิดะ คนที่จะไปชิโมะคิตะซาวะและจะไปฟูจิโกะมิวเซียมนะครับ สามารถขึ้น โอดาคิว ทั้งสามสายได้เลยนะครับสามารถขึ้นรถไฟของ เค โอ ได้สี่สายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายที่เปลี่ยนชื่อจากสาย S ชินจูกุไลน์เป็นสาย เค โอ Line แล้ววิ่งต่อจากสถานีชินจูกุไปสุดสายที่สถานี เค โอ ฮาชิโอจิ รถไฟสาย ไอ เอ็น อิโนะคาชิระไลน์นะครับ วิ่งจากสถานีชิบูย่าไปสถานีคิชิโจจิได้ครับ รถไฟสาย เค โอ ทาคาโอะไลน์นะครับ วิ่งจากสถานีคิตาโนะไปสุดสายที่สถานีทาคาโอซังกุชิ คนญี่ปุ่นจะนิยมไปขึ้นเขาทาคาโอะเพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้นในวันปีใหม่เพื่อดูแสงแรกของปีกันนะครับ สามารถขึ้นเคเบิลคาร์ไปได้ครับ แต่ต้องจ่ายเพิ่มค่าเคเบิลคาร์คนละ ห้าร้อย เยนนะครับ รถไฟสาย เค โอ ซากามิฮาระไลน์นะครับ จะวิ่งจากสถานีโชฟุไปสุดสายที่สถานีฮาชิโมโตะ คนที่จะไปโยมิอุริแลนด์นะครับ ให้ลงที่สถานี เค โอ โยมิอุริแลนด์ แล้วขึ้นกอนโดล่าไปนะครับ ค่ากระเช้าต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ราคาเด็กและผู้ใหญ่เท่ากันที่เที่ยวละ สามร้อย เยนครับ ส่วนคนที่จะไปซานริโอพูโรแลนด์สามารถขึ้นสาย เค โอ ซากามิฮาระไลน์ และสาย โอ ที โอดาคิว ทามะไลน์ ลงที่สถานีทามะเซ็นเตอร์ได้เลยนะครับ และยังสามารถขึ้นรถไฟและรถรางของสายโตคิวได้ สิบ สายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายที่เปลี่ยนชื่อจากสาย F ฟุคุโตชินไลน์เป็นสาย ที วาย โตคิวไลน์ แล้ววิ่งต่อจากสถานีชิบูย่าไปสถานีไดคังยาม่า สถานีนากะเมกุโระ สถานีจิยุกะโอกะ และไปสถานีโยโกฮาม่า และเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นสาย เอ็ม เอ็ม มินาโตะมิไรไลน์นะครับ แล้วจะวิ่งไปสุดที่สถานีโมโตมาชิชูขะไกรถไฟสาย ดี ที เดนเอ็นโตชิไลน์นะครับ ที่เปลี่ยนชื่อและวิ่งต่อจากสาย Z ฮันโซมอนไลน์ที่สถานีชิบูย่าวิ่งไปสุดที่สถานีชูโอรินคังนะครับ รถไฟสาย เอ็ม จี โตคิวเมกุโระไลน์นะครับ ที่เปลี่ยนชื่อและวิ่งต่อจากสายไอมิดะไลน์และ N นัมโบกุไลน์ที่สถานีเมกุโระไปสถานีฮิโยชิและเปลี่ยนชื่อเป็นสาย เอช เอช โตคิวชินโยโกฮาม่าอีกครั้ง แล้ววิ่งไปสุดที่สถานีชินโยโกฮาม่าครับ สาย โอ เอ็ม โออิมาชิไลน์จากสถานีโออิมาชิไปสถานีจิยุกะโอกะ และไปสุดสายที่สถานีมิโซโนะคุชินะครับ สาย ไอ เค อิเคกามิไลน์จากสถานีโกทันดะไปสุดที่สถานีคามาตะ สาย ที เอ็ม โตคิวทามะกาวะไลน์นะครับ จากสถานีทามะกาวะไปสุดที่สถานีคามาตะ รถรางสาย เอส จี เซตะกายะไลน์จากสถานีเซนเกนจายะไปสุดที่สถานีชิโมทาไกโด คนที่จะไปวัดโกโทกุชิหรือวัดแมวกวักนะครับ ให้ลงที่สถานีมิยาโนะซาขะนะครับ
บ๊ายบาย
รถรางสาย เค ดี โคโดโมโนะคูนิไลน์จากสถานีนากาซึตะไปสุดที่สถานีโคโดโมโนะคูนิ
อืม ไป
สามารถขึ้นรถไฟของโทบุเรียวเวย์ได้ทั้งหมด สิบสาม สายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย ที เอส โทบุสกายทรีไลน์ที่วิ่งจากสถานีอาซากุสะไป Tokyo สกายทรีวิ่งไปที่สถานีโทบุโดบุสึโคเอ็นและเปลี่ยนชื่อเป็น ที เอ็น โทบุนิโกะไลน์นะครับ ซึ่งจะวิ่งไปสุดที่สถานีโทบุนิโกะนะครับ พาสนี้ใช้ขึ้นบัสของโทบุนิโกะไม่ได้นะครับ จะต้องจ่ายเพิ่มเองครับ สาย ที เอส โทบุสกายทรีไลน์สายที่เปลี่ยนชื่อและวิ่งต่อจากสาย Z ฮันโซมอนไลน์ที่สถานีโอชิอาเกะและสาย H ฮิบิยะไลน์นะครับที่สถานีคิตะเซนจู ทั้งสองสายจะวิ่งไปสุดที่สถานีโทบุโดบุสึโคเอ็นนะครับ รถไฟสาย ที เอ็น โทบุคินุกาวะไลน์นะครับที่วิ่งต่อจากสถานีชิโมอิมะอิชิไปสถานีคินุกาวะออนเซ็นนะครับและนั่งไปสุดได้แค่สถานีชินฟูจิวาระนะครับ รถไฟสาย ที เอ็น โทบุอุซึโนะมิยะไลน์นะครับวิ่งจากสถานีชินโทชิงิไปสุดที่สถานีโทบุอุซึโนมิยะ รถไฟสาย ที ไอ โทบุอิเซซากิไลน์นะครับที่วิ่งต่อจากสถานีโทบุโดบุสึโคเอ็นไปสุดที่สถานีอิเซซากินะครับรถไฟสาย ที ไอ โทบุซาโนะไลน์นะครับที่วิ่งต่อจากสถานีทาเทบายาชินะครับไปสุดที่สถานีคูซุอุ รถไฟสาย ที ไอ โทบุโคอิซุมิไลน์นะครับที่วิ่งต่อจากสถานีทาเทบายาชิไปสุดที่สถานีนิชิโคอิซุมินะครับ รถไฟสาย ที ไอ โทบุคิริวไลน์นะครับที่วิ่งต่อจากสถานีฮิกาชิโคอิซุมิไปสุดที่สถานีอาคางิ รถไฟสาย ที ดี โทบุเออร์เบิร์นพาร์คไลน์นะครับวิ่งจากสถานีโอมิยะไปสุดที่สถานีฟุนาบาชิครับ รถไฟสาย ที เอส โทบุคาเมโดะไลน์นะครับที่วิ่งต่อจากสถานีฮิคิฟูเนะไปสุดที่สถานีคาเมโดะ รถไฟสาย ที เอส โทบุไดชิไลน์นะครับที่วิ่งต่อจากสถานีนิชิอาไรไปสถานีไดชิมะเอะ รถไฟสาย ที เจ โทบุโทโจไลน์ที่เปลี่ยนชื่อและวิ่งต่อจากสาย F ฟุคุโตชินไลน์และสาย Y ยุรากุโชไลน์นะครับที่สถานีอิเคบุคุโระวิ่งไปสถานีคาวาโคเอะและไปสุดที่สถานีโอกาวามาชิและบางคันไปสุดสายที่สถานีโยริอิด้วยนะครับรถไฟสาย ที เจ โอโกเซไลน์ที่วิ่งต่อจากสถานีซากาโดะไปสุดที่สถานีโอโกเซ
อันนี้จะเป็นเซบุเรียวเว
สามารถขึ้นรถไฟของเซบุเรียวเวย์ได้ทั้งหมด สิบสอง สาย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟสาย เอส ไอ เซบุอิเคบุคุโระไลน์ที่เปลี่ยนชื่อและวิ่งต่อจากสาย M มารุโนะอุชิไลน์ที่สถานีอิเคบุคุโระวิ่งไปสุดที่สถานีฮันโนะนะครับ รถไฟสาย เอส ไอ เซบุยูรากุโชไลน์ที่เปลี่ยนชื่อและวิ่งต่อจากสาย F ฟุคุโตชินไลน์และสาย Y ยูรากุโชไลน์ที่สถานีโคตะเคะมุไคฮาระวิ่งไปสุดที่สถานีฮันโนะ รถไฟสาย เอส ไอ เซบุโทชิมะเอ็นไลน์วิ่งจากสถานีอิเคบุคุโระไปสุดที่สถานีโทชิมะเอ็นหรือสายที่วิ่งไปแฮร์รี่พอตเตอร์วอร์เนอร์บราเธอร์สตูดิโอ Tokyo นั่นเองนะครับ รถไฟสาย เอส ไอ เซบุชิชิบุไลน์ที่วิ่งต่อจากสถานีฮันโนะไปสุดสายที่สถานีเซบุชิชิบุ รถไฟสาย เอส ไอ เซบุไซยามะไลน์ที่วิ่งต่อจากสถานีนิชิโทโคโรซาวะไปสุดสายที่สถานีเซบุคิวโจมาเอะนะครับ รถไฟสาย เอส วาย เซบุยามากุชิไลน์หรือ ลีโอไลเนอร์นะครับ ที่วิ่งต่อจากสถานีเซบุคิวโจมาเอะไปสุดสายที่สถานีทามาโคะ รถไฟสาย เอส เอส เซบุชินจูกุไลน์ที่วิ่งจากสถานีเซบุชินจูกุไปสถานีโคไดระและสุดที่สถานีฮอนคาวาโคเอะ รถไฟสาย เอส เอส เซบุฮาอิจิมะไลน์ที่วิ่งต่อจากสถานีโคไดระไปสุดที่สถานีฮาอิจิมะ รถไฟสาย เอส ที เซบุทามะโคะไลน์ที่วิ่งจากสถานีโคบุบุนจิไปสุดที่สถานีทามะโคะ รถไฟสาย เอส เค เซบุโคบุบุนจิไลน์นะครับ ที่วิ่งต่อจากสถานีโคคุบุนจิไปสุดที่สถานีฮิกาชิมุระยามะ รถไฟสาย เอส เค เซบุเซบุเอ็นไลน์ที่วิ่งต่อจากสถานีฮิกาชิมุรายามะไปสุดที่สถานีเซบุเอ็น รถไฟสาย เอส ดับเบิลยู เซบุทามะกาวะไลน์วิ่งจากสถานีมุซาชิซาคาอิไปสุดที่สถานีโคเรมาสะ สามารถขึ้นรถไฟของซากามิเรลเวย์หรือโซเทสึได้สี่สายไม่ว่าจะเป็นสาย เอส โอ โซเทสึเมนไลน์ที่วิ่งจากสถานีโยโกฮาม่าไปสุดที่สถานีเอบินะ สาย เอส โอ โซเทสึไลน์ที่วิ่งจากสถานีโยโกฮาม่าไปที่สถานีฟุตตามะตะกาวะ แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น เอส โอ โซเทสึอิซุมิโนะไลน์นะครับ แล้ววิ่งต่อไปสุดที่สถานีโชนันได สาย เอส โอ โซเทสึชินโยโกฮาม่าไลน์วิ่งจากสถานีนิชิยะไปสถานีชินโยโกฮาม่านะครับ และยังสามารถขึ้นรถไฟซับเวย์ของโยโกฮาม่าซิตี้ได้สองสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย B Blue Line ที่วิ่งจากสถานีอาซามิโนะไปที่สถานีชินโยโกฮาม่าไปสถานีโยโกฮาม่าและวิ่งไปสุดที่สถานีโชนันได สาย G Green Line ที่วิ่งจากสถานีฮิยาชิไปสุดที่สถานีนากายามะนะครับ รถไฟที่นอกเหนือจากที่ลุงกล่าวมาทั้งหมดนี้จะไม่สามารถขึ้นได้นะครับ เช่นรถไฟของ เจ อาร์ ทั้งหมดนะครับ รถไฟสายรินไคไลน์และรถไฟสายซึคุบะเอ็กซ์เพรสจะใช้ Greater Tokyo Pass นี้ไม่ได้นะครับ ถามว่าพาสนี้คุ้มไหม สำหรับลุงถือว่าคุ้มนะครับสำหรับ ห้า วัน แต่แค่จะยุ่งยากตอนเปิด ticket และบางจุดที่ไม่มีเจ้าหน้าที่เท่านั้นเองครับ พาสนี้เหมาะสำหรับคนที่เที่ยวใน Tokyo แล้วขี้เกียจหาซื้อตั๋วซื้อพาสต่างๆ และพาสนี้ยังตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่หลงก็เลยแบบลุงด้วยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Go with ลุงด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับทริปที่กำลังจะเกิดขึ้น เดินทางปลอดภัย เที่ยวให้สนุกนะครับ บ๊ายบาย ปูนปูน
ใช้จนนาทีสุดท้าย
ใช้ จนนาทีสุดท้ายจนจบ